เดินไปดูข้างหน้าหน่อยฮะพี่ไป
ได้ได้ได้
แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่จริงๆแล้วเราหวังผลในเรื่องของการทำใบนะครับ โดยพี่ต่อเองเนี่ยต้องการในเรื่องของการทำใบเพื่อที่จะทำดอกและทำลูกนะครับ
มันเพิ่งตัดไป
แต่ในขณะที่ช่วงนั้นที่ผมเข้ามาเนี่ยนะฮะดอกก็เกิด ลูกก็เกิดพี่ต่อก็ใช้2สูตรเลย
ไอ้ตัวเกี้ยวให้จ่ายแต่ฝาเลือกอย่างเดียวถ้าเอาหรอใช่ไหมเอาหรอเนี่ยเพิ่งก็เลยลองดูไม่เป็นไรถ้าอย่างไรก็ถ้ามันลดก็ไม่เป็นไรแต่ก็พอชีดแล้วก็คือชีดทางหนึ่งซองนะ มันก็ไม่หลวง
ใช้ยังไงนะฮะพี่
200ต่อน้ำ200 200 ลิตร
อย่างละ200 200
อย่างละ 200
คือตอนนั้นคือที่พี่ต่อใช้เนี่ยตัดสินใจว่าเอาแต่ใบอย่างเดียว
เลยชิดลุมเลย
ฉีดทั้ง2สูตรเลย
สองชุดเลยชิดลุมเลย
แล้วผลเป็นยังไงตอนนี้คือ
ก็เนี่ยที่เห็นนี่แหละก็ลูกก็ติดอยู่
ทั้งลูก โอ้โหพี่ต่อนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ต่อเนี่ยโอ้โหนี่มัน
เนี่ยลูกก็ติดอยู่มันก็ไม่หลวง ก็เลยก็ใช้ได้ทั้งสองชุดเรื่องการใบลูก
ลูกไม่ร่วง โอ้โห นี่ถือว่าเป็นปีแรกของพี่ต่อเนาะ
เนี่ย
ปีแรกของพี่ต่อแล้วสภาพในเรื่องของใบยอดอ่อนแตกไหม
แตก
ธรรมดาถ้าเกิดสมมติคนปลูกทุเรียนเนี่ยยอดอ่อนแตกงี้นะฮะลูกร่วงไหมพี่
ก็หลวงเกือบไม่เลือเนี่ยบางแปลงเนี่ยยอดอ๋อก็ไม่เลือเลยเลือแต่ครัวเป็นครัวเหนียวเลย
ขั้วเหนียว
<laughs>
ขั้วเหนียว
ครัว
ขั้วเหนียวลูกหายหมด
ลูกหลัดลูกให้
แล้วของพี่ต่อเหลือ
หมดทั้งหมดเลยเลือลูกครัวก็เลือหมด
โอ้ นี่ดูดิดูดิดู
ลูกทั้ง
นะฮะ
ดูได้ถ้าดูได้ผมก็บอกนั่นคือเนี่ยใช้ทางชุดนั่งชุดร่องก็อย่างเลือกแบบปกติ
ร่วงค่ะ คือปกติมากค่ะ
นี่
ยอดเดินใช่ไหมพี่
ยอดเดินอย่างดี
ยอดเดินธรรมดาถ้าเกิดยอดเดินอย่างนี้ยังไงก็ร่วง
ร่วง
แต่ของพี่ไม่ร่วง
นี่ไม่ร่วง
โอ้โห แล้วใบสวยไหมพี่
ใบสวยเขียว
แล้วแก่เร็วไหม
เขียวเมื่อก่อนใช่
ใบแก่เร็วดูข้างหลัง ดูข้างหลัง
เนี่ย
อย่างนี้เร็วไหม
ใช่ เนี่ยเมื่อก่อนใบโสมอย่างแรงตอนนี้เอาหยอดไม่ก็มันจะช่วยไง
อ่าฮะ ใบใช้ทั้งหมดกี่ครั้งแล้วพี่
ผมใช้ไปไล่ครั้งแล้วไล่รอบแล้ว
ประมาณ2 เดือนได้เนาะ
ใช้ประมาณ2 เดือน
7วันครั้ง นะครับ
7 วันครั้ง
ถือว่าประทับใจพี่
ประทับใจใช้ได้
ประทับใจนะใน แล้วลูกเป็นไงบ้างอะพี่
ลูกสวยกับลูกเนี้ยลูกที่มันอ๋อเนี่ยคือมันพอเมื่อรักมันจะแต่งลูกของเองเลย
สับ อืม
มันจะแต่งลูกของมันเองเลยลูกมันจะส่งปั้นเดียวกันหมด
สวยทั้งหมดใช่ไหมพี่
จะช่วยกับช่วย
ลูกที่ไม่สวยมันทิ้งเองไหม
ทิ้งเองก็จะสลัดออกเนี่ย
ทิ้งเองนะ เออ
มันใต้ขนแต่ว่าสลัดน้อยนะลูกเนี่ยดูใต้ขนได้เลยว่ามันกับผลต้นเนี่ยการสลัดลูกเนี่ยมันต่างกันอย่างไรเพราะมันจะติดจะเป็นส่วนเยอะ
น้อยนิดหน่อย
ถ้าเกิดสมมติในสภาพแบบนี้เมื่อก่อนถ้าฝนตกอย่างนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันจะเหลือไหมลูก
เรือก็50-50
ใช่ไหม
ครับ
แต่เที่ยวนี้
นี่จะติดเยอะตรงนี้
ติดเยอะกว่าใช่ไหมพี่เออ
ถ้าหลูในที่กินอาหารไม่ทันไม่พอมันก็สลัดไปเอง
อ๋อ
อาหารน่าจะเลี้ยงไม่ถึงมันจะสลัดไปเอง พอแกกินอาหารเก่งมันก็จะย่อยเอาเนี่ยมันผัวที่อยู่ตอนเนี้ยคือโหลมันจะปั้นตรงเอาเองเลยว่ามันโหลมันจะช่วยอาหารมันจะ
อ๋อ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ส่งเองโอ้โห
พอ
เออปั้นทรงเองเออมันปั้นทรงเอง
ปั้นส่งเอง
ส่งเองสุดยอด
เพราะว่าอาหารมันเพียงพอไง
อือหือ
มันก็จะช่วยอะไรนี่
ของพี่ต่อปีได้มากสุดได้ประมาณเท่าไหร่กี่ตันพี่
ปีที่แล้วนี่แหละปีที่ตัดไปเมื่อกุมภาเนี้ย ได้ไป20 กว่าตัน
20กว่าตัน
ครับแต่ว่าเป็นไม่ถูกต้นนะเป็นอยู่ประมาณ 70 ต้นได้มั้ง
อ่าฮะ ทีแรกๆในเรื่องของการที่พวกเรามาแนะนำสินค้าเนี่ยพี่ต่อรู้สึกไง
ตอนแรกก็ไม่ มั่นใจไง เพราะว่าเราไม่เคยใช้ไง
ไหนมา ไม่เคยใช้
ก็เลยลองเอามาใช้ดูคือเปิดใจไง
เปิดใจนะ
ข้อง ถูกที่ถูกย่างไงไม่ว่าไอ้ไรเราก็ต้องเปิดใจใช้ดู ถ้าไม่ดีเราก็ค่อยหยุดแต่ถ้าดีเราก็ใช้ต่อกันไปเรื่อยได้
อ่า แล้ววันนี้มาถึงวันนี้ประมาณ2 เดือนรู้สึกยังไงบ้างจากการที่วันนั้นตัดสินใจ
ก็ใช้ดีแต่คิดว่า
ใช้ดีนะ
ตัดสินใจในวันนั้นก็มาคิดวันนี้ก็ตัดสินใจถูกในวันนั้น
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังในยาตัวนี้มาจ่าย